เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกง ไม่เกรียน และเพจ พี บี Easy Shop บริการเติมคูปอง ROV ราคาถูก ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม SOGER วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นแอสเซนกาในตำแหน่งของ mage เลนกลางนะครับสำหรับเซต rune ที่ใช้ก็แน่นอนครับ ใช้เป็น Desolate สิบ Protect สิบ Strength สิบ นะครับ การตั้งค่าแนะนำให้เป็นโจมตีฮีโร่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ การตั้งค่าของฮีโร่ตัวนี้ไม่ส่งผลอยู่แล้ว เพราะส่วนมากเน้นไปที่การใช้สกิลครับ ต้นเกมมาเราจะอัพเป็นสกิลหนึ่งก่อนนะครับ เผื่อมันมีประเด็นเกิดขึ้น เราจะได้สามารถ knock up ให้เพื่อนได้ครับเกมนี้ carry เรามา tag creep ที่เลนกลางครับทำให้เราไม่เวลสอง สิ่งที่เราควรทำก็คือตามมา tag creep ที่เลนบนนะครับ มันจะเป็นแผนเดินร่วมกับ carry ครับ มันจะมีบางคนนะครับที่โดน tag เลนกลางและยืนแช่เลน ถ้าทำอย่างนั้นคือเราจะจนและเราจะไม่เวลสองนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่น mage นะครับ ถ้าเราโดน tag เราก็ต้องรีบไป tag กลับ ถ้า wave creep เราหายเราต้องรีบไปหาเลนที่มันมี wave creep นะครับ ไม่งั้นเราจะจนมาก เพราะว่า mage เป็นตำแหน่งที่โดน tag creep เลนกลางบ่อยครับ สำหรับแอสเซนกา patch นี้หลักๆก็จะ buff เรื่องของระยะสกิลที่เพิ่มขึ้นครับ สังเกตสกิลหนึ่งกับสกิลสองนะครับ มันจะมีระยะในการใช้ที่ไกลขึ้น ทำให้เราสามารถรักษาระยะห่างได้ รวมถึงการสแปมมันจะง่ายขึ้นด้วยครับ ในการเล่นแอสเซนกานะครับ เราจำเป็นต้องใช้สกิลให้โดนฝั่งตรงข้ามครับ โดยเฉพาะสกิลหนึ่งที่มันโดนค่อนข้างจะยากเพราะมันช้าครับ และก็สกิลสองครับจำเป็นต้องใช้ในจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามอยู่ใกล้กันครับ สกิลสองมันจะสามารถชิงได้เห็นไหมครับและเมื่อตัวเลขฝั่งตรงข้ามบนหัวครบสามครับ จะทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามติดสถานะแข็ง และสร้างความเสียหายเวทแก่ฝั่งตรงข้ามที่โดนแช่แข็งด้วยครับ
Wow.
หลักๆแล้วการเล่นฮีโร่ตัวนี้ครับ เราจำเป็นต้องสแปมสกิลให้โดนฝั่งตรงข้าม และแช่แข็งฝั่งตรงข้ามให้ได้จาก passive ครับ ฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่มีสกิล ซี ซี ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิล stun สกิล slow และเป็นหนึ่งใน mage ที่สามารถสร้าง damage ใน teamfight ได้แรงมากๆเพราะสกิลของมันเป็นสกิล เอ โอ อี นะครับ หรือสกิลที่เป็นวงกว้าง ทำให้การจ่าย damage นั้นมันง่ายครับ ในการเอา object อย่างมังกรแบบเมื่อกี้นะครับ เราสามารถใช้ ultimate ช่วยเพื่อนเอามังกรได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปงก ultimate ครับ เพราะ ultimate ของเรานั้น cooldown เร็วอยู่แล้ว สำหรับเรื่องของพลังแฝงก็แน่นอนครับ จำเป็นต้องใช้เป็น Devil Awakening นะครับ เป็นพลังแฝงที่ตอบโจทย์ที่สุดของ แอสเซนกา แล้วครับ เราจะสามารถใช้สกิลหนึ่งกับสกิลสองได้ถึงสองรอบ อย่างที่บอกไปครับฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่มี damage อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถใช้หนึ่งกับสองได้ถึงสองรอบ มันจะทำให้เรานั้นได้เปรียบมากครับ และเก็บฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้แบบ easy มากๆ สำหรับ combo ของ a s c e n g a แบบ Full Combo นะครับ ก็จะเป็นการใช้สกิลหนึ่งสกิลสอง Ultimate สกิลหนึ่งสกิลสองหรือจะเป็นสกิลหนึ่งสกิลสอง Ultimate สกิลสองสกิลหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆว่าเราจะใช้เป็น หนึ่ง กับ สอง ก่อน หลังจากนั้นก็ใช้ Ultimate ทำให้ติดผลของพลังแฝง Devil Awakening เราก็จะสามารถใช้ หนึ่ง กับ สอง ได้อีกครั้งครับ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ การเล่นตัวนี้ สำหรับเซตไอเทมของ a s c e n g a ซีซั่นสิบห้า ก็จะเป็นเซตไอเทมเซตนี้เลยครับ เป็นเซตไอเทมที่ดีที่สุดของมันในซีซั่นสิบห้า นี้แล้วครับ ชิ้นแรกก็แน่นอนครับ ออกเป็น Phoenix Tear เพราะว่า Phoenix Tear patch นี้ได้รับการ buff กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อย เราออก Phoenix Tear แล้วก็ออกเป็นรองเท้า แล้วก็อัปเกรดเป็น Orb of Magi นะครับ เพราะว่า Orb of Magi นั้นมันมี stack ที่ดีมากๆเลยนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ มันจะใช้เวลาทั้งหมด ห้า นาทีนะครับ เมื่อครบ ห้า นาทีหรือ สิบ stack เราจะได้พลังเวทเพิ่มขึ้น stack ที่แท้จริงของไอเทมอย่าง Orb of Magi ก็คือพลังเวทบวก สองร้อยหกสิบ พลังชีวิตบวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลด cooldown บวก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเอฟเฟกต์ในการฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อเรา level up ด้วยครับ แต่ไอเทมชิ้นนี้จำเป็นต้องใช้เวลาถึง ห้า นาทีนะครับ หรือสะสมให้ครบ สิบ stack เพราะฉะนั้นมันเป็นไอเทมช่วงกลางเกมถึง late game นะครับ ตอนนี้เราได้ไอเทมมาแล้วครับ สามารถสังเกต stack ของไอเทมได้ มันจะมีรูปไอเทมขึ้นอยู่ข้างๆ พลังแฝงสายรองอย่าง Gunslinger ครับ มันจะมีเลขหนึ่งอยู่ใช่ไหมล่ะ เราจำเป็นต้องใช้เวลาทั้งหมด ห้า นาที หรือสะสมให้ครบ สิบ stack นะครับ เพื่อทำให้ได้ stack ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มาครับ สำหรับไอเทมชิ้นที่ สาม เราจะขึ้นเป็น Soul Scroll นะครับ ตัด heal ครับ เกมนี้เราจำเป็นต้องออกมาตัด heal ตัวอย่างอารัมนะครับ และก็ตำแหน่งของ mage ทุกวันนี้นะครับ ไอเทมตัด heal อย่าง Soul Scroll เป็นไอเทมที่บังคับออกแล้วนะครับ ถึงบางเกมฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอาจจะไม่มีตัวอย่างพวกอารัม พวกฟื้นฟูพลังชีวิตเยอะๆแบบนี้ แต่อย่าลืมว่าฝั่งตรงข้ามยังมี carry ที่ออกไอเทมอย่าง Bow of Slaughter นะครับ หรือธนูดูดเลือดใหญ่ เราจำเป็นต้องออกตัด heal มาเพื่อตัด heal พวก carry นะครับ ส่วนไอเทมชิ้นที่ สี่ กับชิ้นที่ ห้า นะครับ เราสามารถสลับตำแหน่งกันออกได้ ถ้าเกมเราได้เปรียบแนะนำให้ออกเป็น Diadem ก่อน ถ้าเกมเสียเปรียบแนะนำให้ออกเป็น Arctic Orb ก่อนนะครับ ไอเทมอย่าง Arctic Orb เป็นไอเทมที่สำคัญมากสำหรับ แอสเซนกา นะครับ เพราะฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ประเภท mage ขาตายครับ มันไม่มีสกิลในการเคลื่อนที่หรือสกิลหนีครับ เราจำเป็นต้องใช้ Arctic Orb เพื่อ save ชีวิตเราเองครับ ช็อตนี้เป็นช็อตบวกนะครับ แต่ mana ผมเหลือน้อยสามารถใช้ได้แค่สกิลเดียวครับ ถ้าใช้ได้แค่สกิลเดียวแนะนำให้ใช้เป็น ultimate นะครับ พอเราสังหารฝั่งตรงข้ามได้ เราจะได้รับผลของพลังแฝงเวลหนึ่งของสายหลักครับ อย่าง Devourer จะสังเกตเห็นว่าหลังจากใช้ ultimate เก็บอารัมไปแล้ว mana กับพลังชีวิตเราเด้งขึ้นมาจากผลของพลังแฝงเวลหนึ่งสีแดงอย่าง Devourer นะครับ
Wow.
หลังจากแอสเซนกาได้รับการ buff มา patch นี้ทำให้มันนั้นสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น ระยะในการ spam skill มันไกลขึ้นใช่ไหมล่ะ แต่ว่าฮีโร่ตัวนี้ครับ ถ้าเราเล่นพลาด เราจะโดนด่าทั้งพ่อทั้งแม่ได้ครับ ตำแหน่งการยืนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก รวมถึงการจ่าย skill จำเป็นต้องจ่าย skill ให้ถูกจังหวะ และก็อย่าเดินหลงเด็ดขาด ถ้าเราเดินหลงทีมเสียเปรียบ เราจะตกเป็นเป้าหมายในการโดนด่าทันทีนะครับ มันเป็นตัวที่มีข้อเสียค่อนข้างจะเยอะ มันเดินช้าและมันเป็นฮีโร่ mage ขาตาย ไม่มี skill เคลื่อนที่ครับ ถ้าโดนเข้าหาตัวก็ตายทันทีครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับ skill หนึ่ง skill สอง ultimate ตายแน่นอนนะครับสำหรับลิงต่อไปก็ skill สอง skill หนึ่งครับ เก็บแบบ easy เลยครับ ด้วย full combo ของเรา
Wow.
ก็อย่างที่เราเห็นกันช็อตเมื่อกี้นี้นะครับ อย่างที่บอกไปตัวมันเป็นตัวที่มี damage ในการ burst อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพลังแฝงครับ ใช้ Devil จะดีที่สุด เพราะมันทำให้เราสามารถสแปมหนึ่งกับ สอง ได้อีกครั้งใช่ไหมล่ะ เราก็เลยสามารถจ่าย ซี ซี ได้แบบต่อเนื่องครับ และเราลองคิดภาพดูนะครับ จังหวะ teamfight เราใช้ หนึ่ง ใช้ สอง ใช้ ultimate ใช้ หนึ่ง ใช้ สอง spam skill แบบต่อเนื่อง จ่าย slow จ่าย stun แบบต่อเนื่องครับ คิดภาพดูครับ รวมถึงเรามี item อย่าง Soul Scar มีเอฟเฟกในการตัด heal ด้วย มันจะทำให้ teamfight นั้นได้เปรียบมากๆ เพราะ skill ฮีโร่ตัวนี้อย่างที่บอกไป มันเป็น skill เอ โอ อี นะครับ หรือ skill ที่สร้าง damage เป็นวงกว้าง แน่นอนว่าจังหวะ teamfight ทีมเรานั้นจะโคตรได้เปรียบครับ ถ้าแอสเซนกาได้โอกาสในการ spam skill แต่โดยรวมแล้วถึงมันจะมีข้อดีเยอะขนาดนี้ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้าครับ ข้อเสียของมันก็คือมันเป็น mage ขาตายครับ ถ้า assassin ฝั่งตรงข้ามมีของและเข้าหาตัวเราได้ เราจะตายแบบ easy มากๆเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งการยืนเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการ spam skill ครับ และ item อย่าง Arctic Orb นะครับ จะสามารถช่วย save ชีวิตเราได้ครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมออก Arctic Orb มานะครับ ไม่งั้นโดนเข้าหาตัวก็ตายครับ และถ้าใครที่อยากหัดเล่นตัวนี้ครับ ผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนก่อนครับ ไม่งั้นถ้าเราไปกดโซโล่มีโอกาสที่เราจะโดนเพื่อนร่วมทีมลุมด่าตั้งแต่ต้นเกมได้ครับ ฮีโร่ตัวนี้ไม่ได้ติด meta ของ mage นะครับ แล้วก็ไม่ได้ติด top ของตำแหน่งของ mage ด้วย ถ้าเล่นในระดับ rank ประมาณ con สิบดาวลงมายังเป็นไปได้ครับ ตอนนี้ก็เล่นอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็น ไอ ดี หลักประมาณ เจ็ดสิบ ดาว up ขึ้นไป เราไปกดเจอตี้พวกนั้นมันไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับ เพราะมันเป็นตัวที่กากมากๆเลย เมื่อเทียบกับ mage ตัวอื่นอย่างพวกดีแลกครับ ช็อตนี้ก็จะเป็นช็อต teamfight นะครับ อารัมโผล่มาหมั่นไส้นะครับ ก็ใช้ หนึ่ง ใช้ สอง ultimate ไปครับ สามารถตามไปได้ skill สอง ติดแช่แข็งไปครับ มันจะตายแล้วนะครับ คิวเรนกลับมาเก็บงานได้แบบ easy เลยครับ หลังจากนั้น skill เราติด cooldown นะครับ เราสามารถ spam skill แล้วก็ตีป้อมได้ แต่ช็อตนี้ลิงมาเก็บคาเฟนี่ครับ skill เรา cooldown ไม่สามารถช่วยได้ครับ เราสามารถใช้ สอง ได้แล้วก็ หนึ่ง ยกครับ และนี่ครับข้อดีของพลังแฝงกดแข็งและ item กดแข็งครับ เราสามารถกดหลบลิงได้ รวมถึงสามารถกดหลบ ultimate ของโอเมนได้ด้วยครับ ตอนนี้เราใช้พลังแฝงกดแข็งไปแล้ว เราจำเป็นต้องออกเป็น Arctic Orb มาใหม่นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถหนีได้ skill หนึ่ง ultimate skill สอง ตายทันทีนะครับอิลูเมีย พวก mage carry assassin ถ้าโดน full combo ตอนนี้คือชุดเดียวตายทันทีครับ ช็อตนี้ Dark Slayer กำลังจะเกิดครับ เราต้องมาโซนก่อน แต่ว่าโดนลิงดักครับ ลิงดักนะครับ เราตั้งสตินิดนึงนะครับ skill หนึ่ง skill สอง ultimate ติดแข็งเหมือนเดิมครับ แล้วก็ skill สองไปเก็บแบบ easy ครับ แต่ว่าไวโอฝั่งตรงข้ามมาซ้อนครับ ซิปวิ่งหนีเราครับ เรียบร้อยเราแตกก่อนครับ น่าเสียดายนะครับ เมื่อกี้ถ้าซิปอมทันเรามีโอกาสที่จะรอดได้
Oh no!
ช็อตนี้ก็จะเป็นช็อตขึ้นบ้านช็อตสุดท้ายครับ เป็น team fight สุดท้ายของเกมนี้แล้วครับ แน่นอนว่าเราต้องหลบอยู่ข้างหลังนะครับ รอฝั่งตรงข้ามโผล่มาแล้วก็ใช้ combo เหมือนเดิมครับ spam ซี ซี แบบต่อเนื่องจัดไปครับ skill หนึ่ง skill สอง ultimate นะครับ แต่ต้องหลบออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะเข้าไป สอง กับ หนึ่ง ใหม่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอสเซนกาครับ ตัวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วครับ แค่ spam skill ให้ได้รักษาตำแหน่งการยืนให้ดี แค่นั้นก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ และอย่าลืมเด็ดขาดฮีโร่ตัวนี้ไม่ได้ติด top ใน mage ใน meta นะครับ และก็ไม่ใช่ mage ที่เก่งขนาดนั้นครับ แนะนำให้เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้าเราไปกด solo rank มีโอกาสที่จะโดนเพื่อนร่วมทีมลุมด่าได้ เกมนี้คือผมกดกับน้องๆใน stream นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกฮีโร่มันไม่ได้สำคัญอยู่แล้ว จินน่าป่าลิกเตอร์ป่าผมก็เล่นมาหมดแล้วครับ ไอ ดี นี้ก็ ไอ ดี รองก็ขึ้น rank con อีกแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็มี rank con มาแทรกด้วยนะครับ ประมาณ หกเจ็ด ดาวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตี rank con ต้นๆ เรากด ห้า คนแล้วก็ชนะและก็ เอ็ม วี พี แบบ easy มากๆครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ และใครที่อยากให้ผมทำคลิปสอนเล่นฮีโร่ตัวนี้แบบละเอียด อธิบาย skill แบบละเอียดสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้ครับ ไปแล้วนะครับ
Yahoo!